เดี๋ยวเรามาสอนใช้งาน app ตัว suprint นะ app ของ อ่า Printer Label นะครับผมชื่อ app กับ suprint ครับตัวนี้นะฮะ อ่าเปิดขึ้นมาเนี่ยอ่ามันก็จะเจอตัวตัวเครื่องของเราต้นรุ่น T ห้าสิบ Pro อ่าแล้วก็ มันมีแม่แบบที่ใช้บ่อยครับตัวนี้นะครับ กดเพิ่มเติมครับอ่ามีเยอะนะฮะแต่ของเราตรงนี้เนี่ย อ่ามันมีกระดาษอยู่สองรุ่นนะฮะ แต่ผมใช้อยู่สองรุ่นก็คือสามสิบคูณสี่สิบแล้วก็แบบนี้สามสิบแปดคูณยี่สิบห้านะ ผมกดสร้างใหม่ครับ อ่าเลือกเป็นตัวนี้มันเลือกไว้แล้วเป็นสามสิบคูณสี่สิบนะฮะแต่ถ้าเป็นใครเป็นแบบอื่นเนี่ย อ่ากดแม่แบบนะครับ อ่ามันจะมีให้เลือกเยอะเลย อ่าอย่างนี้สามสิบคูณสี่สิบไปก่อน อ่ารูปแบบนะฮะมันทำได้หลายแบบมากเลย เบื้องต้นคือข้อความเนี่ยนะฮะ อ่าแล้วประมาณนี้ เนี่ยมีสำเนากดลบอะไรก็ได้นะครับ ซูมเข้าซูมออกขยายตัวหนังสือครับ หมุน อ่า ล็อกล็อกก็คือทำอะไรไม่ได้ละล็อกอยู่กับที่ปลดล็อก ลบไปก่อน อ่า แล้วก็ กรอบครับใส่กรอบได้ ใส่กรอบได้ แต่รู้สึกอ๋อขนาดมันจะไม่ใช่นะเป็นยี่สิบห้าคูณห้าสิบนะ อ่าเอาเอาแม่แบบ ผมสามสิบคูณสี่สิบตัวนี้นะครับ อ่าหมุนหมุนหมุน อ่าที่กันเอาหมุนติ้วๆเลย อ่าเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน เอาแบบที่ที่เคยผมเคยมีแล้วกันเนี่ยที่ผมเคยสร้างอ่า สามสิบคูณสี่สิบเนี่ยมันจะประมาณนี้นะครับไม่เล็กไม่ใหญ่ อ่าผมมี คิว อาร์ code ไว้ก่อนอ่าลบทิ้งไปก่อน เดี๋ยวไม่ก็อ่ากดใหม่ได้ครับเนี่ยสร้างแผ่นที่สองแผ่นที่สามเนี่ย โดยไม่ต้องยุ่งกับแผ่นแรกก็ได้นะครับ เอาไว้เอาใหม่อ่า กดใหม่ครับ อ่าจะแผ่นที่สองมาครับแล้วก็ อ่าสัญลักษณ์ครับอ่ามีเลือกเยอะเยอะมาก แต่ความปลอดภัยสำนักงานเครื่องหมายวรรคตอน อะไรเนี่ยสังสรรค์หน่วยไฟฟ้าสัตว์ ภาษารัสเซียเลขาคณิตลูกศรจำจราจร เครื่องหมายห้ามนะครับแมลงลูก ชีวิตประจำวันนะจักรราศีอะไรเนี่ยอาหาร พละศึกษาอะไรเป็น กีฬาครับการสื่อสารอ่าถ้าเป็นช่างก็ได้ใช้พวกนี้การสื่อสาร ตัวยกตัวห้อย เครื่องแต่งกายเสื้อผ้าครับครีมบำรุงก็มีนะการศึกษาการศึกษาปรินเตอร์คอมพิวเตอร์ครับเทศกาล เครื่องมือดิจิตอลนะก็ถ่ายรูปอะไรเยอะสภาพอากาศก็มีนะ ปลูกปลูกต้นไม้หมดแล้วครับโอ้เยอะมากเลย เอาสำนักงานอันนึงนะอ่าพูดเป็น อ่าปรินเตอร์แล้วกันอ่าปรินเตอร์ ใช้เป็นปรินเตอร์นะอ่าปรินเตอร์นี่ก็ขยายอ่า อยากให้อยู่กึ่งกลางใช่ไหมครับก็มันจะมีวิธีกดค้างครับแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาได้ เลื่อนสมมติเอาอยู่มุมนะเอาอยู่มุมเหมือนกัน แต่อยากให้กึ่งกลางโดยเราเราไม่ต้องเลื่อนนะกดที่จัดแนวครับ ปั๊บนี่นะ กลางอ่ากลางเลยจะซ้ายจะขวาได้หมดนะกลาง อ่า นี่ครับกลางปั๊บกลางเรียบร้อยแล้ว อ่าเลื่อนขึ้นบนหน่อยนึง เลื่อนขึ้น เลื่อนข้าง อ่ามันมี หมายเลขประจำเครื่องอันนี้คืออะไร อ๋อ ใส่คำนำหน้าเป็นกอเอหรือกอไก่ครับอ่า เอาต่อท้ายแล้วกันต่อท้ายกอไก่เริ่ม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งจบที่ศูนย์ ศูนย์ เก้าอ่าเป็นเรียงลำดับเลยนะครับ กดตกลงอ่ามันก็จะมาแบบนี้นะครับ กดจากกลาง หน้าต่อไปก็มาไงกดตรงนี้นะครับหนึ่งถึงเก้านะครับ หนึ่ง slash เก้า อ่าสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านี่ฮะ เวลาพิมพ์ก็มันก็จะออกมาเรียงลำดับให้เลย รองรับภาษาไทยครับอ่า ตรงนี้ แล้วก็มีอะไรอีกกราฟิก กราฟิกดีคืออะไรคือเราเซ็นลงไปได้เลย เซ็นลายเซ็นของเราอ่าหรือทำเป็น อ่าอะไรอ่ะ วันหมดอายุอะไรก็ได้ อ่าหนึ่งหกหกอย่างนี้ฮะ ลบได้ลบได้ใครมีปากกาก็เขียนน่าจะสวยกว่านี้นะ กดถูกอ่านี่มาแล้วครับ กดค้างก็เลื่อนมา ย่อได้ครับย่อแบบนี้หรือว่าย่อตรงนี้ก็ได้ครับ อ่า ต่อไป อ่าคำว่าติดกันติดกันนี่คืออะไร ต้องเลือกวัตถุก่อนครับติดกันก็คือ ไฮไลท์ back หลังเป็นฉากดำ อ่าเห็นไหมฮะ back back เน้นข้อความครับเป็นเน้นข้อความ นะ ลบก่อนลบก่อน ต่อไปบาร์โค้ดหนึ่งมิติคืออะไรคืออ่าก็เป็นบาร์โค้ดฮะเป็นประเภท E E A N สิบสามนะก็มี E N แปดแล้วก็โค้ด E หนึ่งร้อยยี่สิบแปดอ๋อใส่ได้หลายแบบนะฮะ อ่าสมมติใส่ไปสิบสามตัวเลยก็ ครบหรือยัง อ่ามันก็ออกมาประมาณนี้ครับ แล้วก็ย้ายมาเป็นบาร์โค้ดได้เลย อ่าแบบนี้นะครับเป็นเป็นฉลากได้นะตรงนี้ อ่าตรงนี้ลบไปเลย คิว อาร์ code อ่า คิว อาร์ code ตัวนี้ผมว่ามีประโยชน์นะ สร้างเนื้อหาสมมติว่า วันติดตั้ง หนึ่งหกหกเนี่ย ขอขอหมดอายุ ห้าหกหก หกหกอ่ากด ถูกมันก็จะเป็น คิว อาร์ code มาให้เรา ทีนี้เนี่ยเราก็ปริ้นไปไปติด อุปกรณ์ของเรานะฮะก็ เวลาจะดูวันหมดอายุดูประวัติดูอะไรเนี่ยเราก็ใช้ มือถือของเรานะสแกน คิว อาร์ code เลยมันก็จะโชว์เข้ามาเลย โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์ ตัวอักษรลงไปในในในกระดาษเลย มันก็จะไปดูไฮเทคขึ้นมาอีกนิดนึง สแกนปุ๊บรู้ปั๊บเลยประมาณนั้นนะครับจะโชว์เลย นะ อันนี้น่าจะมีประโยชน์มากเลยนะครับ กดลบไปก่อน รูปภาพใส่รูปภาพได้ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้ผมเอาตัวอย่าง เครื่องปริ้นแล้วกัน อ่ากดถูกครับปึ๊บอ่าเครื่องปริ้นก็จะมาครับอ่าเป็นรูปภาพมันก็จะเป็น แปลงเป็นขาวๆดำๆให้หน่อย นะ ที่มันจะปริ้นได้กดลบ วันที่วันที่ก็เบสิกครับอ่า วันที่อะไรเลือกได้นะรูปแบบ เลือกได้หลายแบบนะ สัปดาห์ เวลาเอาปะ อ่าวันอาทิตย์ มันมีเลือกสไตล์ด้วยนะครับอ่าสไตล์เป็นแบบไหน ไปทางขวาเป็นแนวความแนวตั้งเป็นรูปโค้งครับ แล้วก็แบบอักษรแบบมันดาวน์โหลดเพิ่มได้นะครับนำเข้าเนื้อหา อันนี้ผมยังไม่เคยลองนะถ้านำเข้า Excel มันต้องติดตั้ง WhatsApp นะฮะ ประมาณนี้อ่ามันก็จะเอียงๆแบบนี้ครับ สไตล์ที่เลือกอะไรมาเลือกแบบนี้อ่าอย่างนี้นะครับผมวันอาทิตย์ รองรับภาษาไทยแน่นอนครับอ่าวันนี้แน่นอนกดลบครับ รูปร่างรูปร่างก็เบสิกครับไม่มีอะไร เส้นศูนย์สูตรเส้นศูนย์สูตรคือก็เป็นเส้นขีดธรรมดาอย่างเงี้ย ก็จัดกึ่งกลาง จัดแนวมันจัดแนวมันได้ บนอยู่ล่าง อยู่กึ่งกลางเนี่ยจัดแนวปรินเตอร์อยู่บน ปรินเตอร์อยู่บนอยู่กลางเนี่ย Excel Excel ก็นำเข้า WhatsApp นะอันนี้ไม่ไม่เคยลองนะครับ นี่แบบฟอร์มแบบฟอร์มก็เป็นเป็นช่องเลยนะครับเขาทำเป็นช่องมาให้ อันนี้น่าจะมีประโยชน์นะฮะ อ่านี่นะแล้วก็กดเข้าไปที่ช่องครับแต่มันคลิกเข้าไป พิมพ์เข้าไปได้เลยครับอ่าอีกช่องหนึ่ง double click เข้าไป อ่า test อ่าแบบนี้ขยายตัวตัวหนังสือหน่อยก็ซูมเข้า ขยายได้นี้ดีกว่า อ่าสิบห้าครับอันนี้ขยายขยาย real time ได้เลยครับขยาย ตัวอักษรจะโชว์ real time เลยนะครับ อ่า แบบอักษร กดปั๊บอ่า อยากไฮไลท์ข้อความไหม เดี๋ยว อ่า ติดกันอย่างนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้ นี่ไฮไลท์ข้อความไม่ได้ นะถ้าประมาณนี้แบ่งเป็นสี่ช่องนะก็เป็นอันนี้คือฟอร์มนะครับ ก็มีประโยชน์ มันจะมีประโยชน์ กดลบก่อนครับลบมา เพิ่มเติมเพิ่มเติมนี่คืออะไรมันเป็นเหมือน เอาฟังก์ชันอันไหนออกก็กดกากบาท นี่ฮะทิ้งหาฟังก์ชันเมนูพวกนี้ก็จะหายไป อ่าผมเนี่ยเอาผมว่าหมดเลย อ่าตกลงไป อ่าก็จะประมาณนี้ครับ อ่ากด back กดกลับเมนูเหมือนเหมือน ไอเล่น Word PowerPoint เนี่ยมีเมนูกลับ กดบวกอ่ากดบวกก็คือเพิ่มหน้าใหม่นะเพิ่มหน้าใหม่ จะกลับหน้าหน้าเดิมยังไง นะครับด้านข้างนะครับปึ๊บ อ่าด้านข้าง หน้าเดิมก็มาแล้ว อันนี้ ทำซ้ำครับ ทำซ้ำสามพีสามแผ่นสี่แผ่นกดปั๊บ ใช่ไหมมาไหมไม่มา อ๋อทำซ้ำกดตัวนี้กดเลือกวัตถุก่อนกดทำซ้ำครับสี่อัน มาไหมแล้วไม่มา เดี๋ยวทำซ้ำคือ ไม่มาทำซ้ำคืออะไร เดี๋ยวผมลองพิมพ์ตัวอักษรหน่อยนะ ก็ไม่มาไม่แน่ใจว่าทำซ้ำอันไหนนะ อันนี้ช่างมัน <laughs> ก็อันนี้ก็ก็ได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวลองพิมพ์พิมพ์พิมพ์ให้ดูนะครับ อ่าชัดกึ่งกลางนี้เดี๋ยวเขียนคำว่า printer อ่า printer จัดกึ่งกลางอ่าเรียบร้อยครับนี่กึ่งกลางหมดแน่นอน กดพิมพ์ครับ อ่ามันก็จะอันนี้ก็ตั้งตั้ง default ออกมาเลยครับผม ไม่แน่ใจว่าชดเชยอะไรเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะ ก็กดตกลงไปนะครับตอนนี้มันกำลังเชื่อมต่อเชื่อมต่อไอ้ เครื่องอยู่เครื่องผมยังไม่ได้เปิดเดี๋ยวกดเปิดเครื่องก่อนนะครับ อ่าได้ยินเสียงดิดๆ กดเชื่อมต่อครับ อ่าเชื่อมต่อสำเร็จครับกดพิมพ์อีกทีนึง กดพิมพ์ ปั๊บโอ้พิมพ์มาแล้วนะครับผม โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวให้ดูตอน พิมพ์นะครับ อ่า เปิดกล้อง อ่านี่ครับพิมพ์ออกมาแล้วนะปรินเตอร์แต่ไม่รู้ว่าอ๋อเมื่อกี้มีไฟล์ หน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามที่ผม ค้างไว้อยู่ มันออกมาแบบนี้นะครับ อ่าลองกลับไปดูซิ ทำซ้ำอ๋อมันเขียนว่าทำซ้ำสอง ทำซ้ำสองนี่นะก็คือปริ้น หน้าสองมาสองอันสองแผ่น ทำซ้ำสาม นะทำซ้ำสามครับมันก็จะบอกว่า อ่าทำซ้ำสามเห็นไหมเลขสามมันก็จะปริ้นคำว่าปรินเตอร์มาสามแผ่น อ่าทำซ้ำตัวนี้นะครับ ง่ายๆเลยใช้งานง่ายมากนะก็อเนกประสงค์มากราคาไม่แพงนะฮะ ตัวนี้นะครับผม ก็จบการรีวิว app เพียงเท่านี้ครับ อ้าวแล้วก็ สามารถบันทึกได้นะครับตัวนี้นะครับบันทึกได้ กดบันทึกครับ อ่าเดี๋ยวก่อน อันนี้ผม ต้องต้องลงทะเบียนกับกับแอปตัวแอปกดเข้าบัญชีครับ เข้าบัญชีเข้าไปเลย เวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะอยู่ในในแอปที่เราบันทึกเข้าไป เป็นเหมือนบัญชีคลาวด์นะอ่ามันบันทึกล้มเหลว เอาบันทึกในเครื่องก่อนก็แล้วกัน อ่าไปล้มเหลวอีกละเอาช่างมันเถอะ อ่าโอเคขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ